เรมี่เผยพาลเมอร์ต้องย้ายถ้ำสิงห์หากอยากไปถึงแชมป์และอีกเรมี่อดีตกองหน้าเชลซี เชื่อว่าโคล พาลเมอร์อาจจะตัดสินใจย้ายทีมหากมองว่าสโมสรยากที่จะคว้าแชมป์รายการใหญ่ โดยชี้ว่าการไปเล่นกับ 3 ทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนจะเป็นทางเลือกที่ดี สตาร์ชาวอังกฤษเป็นหนึ่งในแข้งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น แต่ก็มีช่วงเวลาที่ต้องเจอกับความยากลำบากรวมถึงสิงห์บลูที่ผลงานไม่นิ่ง ซึ่งทางเรมี่มองว่าหากสโมสรไม่สามารถเติมเต็มฝันในการคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้พาลเมอร์ก็อาจจะตัดสินใจหาสโมสรใหม่ โดยมองว่าที่เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา หรือแอตเลติโกมาดริดเหมาะสมที่สุด เชลซีมีทีมที่อายุน้อยมาก และโคล พาลเมอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นมันดูเหมือนว่าเขาต้องดิ้นรนอยู่ในตอนนี้ เรมี่กล่าว เขากำลังต่อสู้แต่ทั้งทีมก็เช่นกัน เขามีผลงานที่น่าเหลือเชื่อทำประตูได้ และสร้างโอกาสได้ด้วย แต่ความสนใจอยู่ที่เขาเสมอ เมื่อเขาเล่นไม่ดีมันอาจส่งผลต่อทีม และเขาก็ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ ถ้าทั้งทีมเล่นไม่ออกมันก็ส่งผลต่อเขาด้วยเขาก็แค่นักเตะอายุน้อยเหมือนกับผู้เล่นส่วนใหญ่ในทีม ถ้าพาลเมอร์ตัดสินใจออกจากเชลซี เขาคงประสบความสำเร็จที่สเปนได้เขาเล่นกับบอลได้เยี่ยม และทำให้เกมดูง่าย เขามีเทคนิคที่จะประสบความสำเร็จกับสโมสรอย่างเรอัลมาดริด บาร์เซโลนาหรือแอตเลติโกมาดริดได้ เขาจะประสบความสำเร็จที่นั่น แต่ก่อนอื่นเขาจะพยายามที่จะคว้าถ้วยรางวัลใหญ่กับเชลซีนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา นักเตะเชลซีอาจกลัวว่าพาลเมอร์จะอยากย้ายทีมหากพวกเขาไม่สามารถแข่งเพื่อถ้วยรางวัลเพราะนั่นคือธรรมชาติของฟุตบอล ตอนที่ผมอยู่มาร์เซย์ผมย้ายไปร่วมทีมควีนปาร์คเพราะผมรู้สึกมีค่าในตอนนั้นบางครั้งสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในฟุตบอล และนักเตะก็ย้ายออกไป พาลเมอร์ต้องการแชมป์และถ้าเชลซีทำไม่ได้ที่สุดแล้วเขาอาจตัดสินใจย้ายทีม